พระบาทสมเด็จ พระเจ้า อยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมี ยิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม นามควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแส่สอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับญาติพี่น้องที่รักแล้วก็คุณที่รักนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วที่เรามาเจอกันกับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์
ครับ
วันนี้ปลายเดือนแล้วครับ
ใช่แล้วครับ
ตรงกับวันอาทิตย์ที่30มิถุนายนพุทธศักราช2556ครับ
คริสตศักราช 2013 ครับ
ฮิจเราะห์ศักราช1434
สิ้นเดือนพอดีเลยครับ
พอดีเลยครับ
พอหมดรายการเราก็เข้าวันที่1ไปเลยครับ
ครับและตอนนับจากวันที่1ไปสำหรับมุสลิมนะครับตกวันที่9ประมาณวันที่9กรกฎาคมจะเป็นวันดูเดือนสำหรับที่จะเข้าถือศีลอดเป็นวันแรกในเดือนรอมฎอน
ครับ
ตอนนี้อยู่เดือนซะบาน
ใช่แล้วครับ
ก็เป็นเดือนก่อนบวช เดือนนี้ก็ถือว่ามีบารอกัตมีกุศลมีภาคผลบุญอยู่เยอะ
ครับผม
และในเดือนหน้านั้นจะเป็นรอมฎอนเดี๋ยวเราคุยกันในช่วงท้ายของรายการ
ใช่แล้วครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ยังคงเช่นเดิมนะครับสามารถจะติดต่อกับพวกเราหรือว่าแนะนำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับได้กับสื่อสารกับเราในทุกๆทางเลยครับที่จะขึ้นให้สลับไปทั้งรายการนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังคงได้รับการสนับสนุนหลักโดย ASTV News One แห่งนี้แหละครับและรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของ
ครับผม
ASTV ทั้งหมดและรวมไปด้วย ผลิตภัณฑ์ของพวกเราแฮมเมอร์ครับ
แฮมเมอร์ครับ
เอาละครับเริ่มต้นใหม่ๆก็เราก็ต้องไปพูดกันถึงเรื่องสักก่อนครับ
ครับมเหสักศักดิ์สยามินเวลาเราพูดอย่างนี้คนไม่รู้ จริงๆแล้วมีไม้สักอยู่ 2,000 ไม้ด้วยกัน เป็นหลัก พันเป็นพันๆปีมาแล้วกับเป็นร้อยๆปีมาแล้ว
ครับผม
ซึ่งองค์พระเทพของเรา ได้วิเคราะห์วิจัยทรงวิเคราะห์วิจัยนะครับจากเยื่อใยของไม้เยื่อไม้
ครับ
และเอามาทำเป็นต้นกล้า เป็นไม้สัก2ชนิดที่ชื่อว่ามเหสักกับศักดิ์สยามิน
ศักดิ์สยามิน
เอาออกมาขายครับ
ครับผม
เราจะขายอยู่ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีโทรเลขแล้วใช่ไหม
ทุกสาขา ใช่
การมาไปรษณีย์นะฮะ ทุกสาขาในประเทศไทย
ใช่แล้วครับ
ราคาประมาณ368 บาทต่อคู่หนึ่ง
ใช่
ไม้สักเนี่ยเวลาไปก้าเล็กๆแต่ปลูกแล้วมันใหญ่โตสูงใหญ่เหลือเกิน
ครับ
ฉะนั้นบางคนก็บอกว่าหลายๆคนก็บอกว่า ไม่มีที่ของตัวเองที่จะปลูกไว้
นั่นแหละครับเรา
ไม่เป็นไรฮะ
ใช่แล้ว
ซื้อแล้วก็เขามีใบกรอกนะครับแจ้งความจำนงว่าเราได้ซื้อด้วยการที่จะร่วมสมทบทุนในการที่จะเข้าสู่มูลนิธิดูแล
อนุรักษ์พันธุกรรมพืช
พันธุกรรม อนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่องค์พระเทพท่านทรงเป็นประธานอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเรามาขายสิ่งที่ดีๆและเกิดประโยชน์ต่อสังคมครับเพราะว่าจำนวนเงินที่เข้าไปดูแลพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ต่างๆเนี่ย
ครับผม
เราใช้ทำประโยชน์
ครับ
คนที่ทำงานในกลุ่มนั้นก็จะอยู่รอดกับประโยชน์ตรงนี้นั่นก็คือพัฒนาคน
ใช่ ครับผม
พัฒนาความคิดพัฒนาพันธุ์ไม้
ใช่แล้วครับ
และบอกได้เลยครับว่ามเหสักศักดิ์สยามินนั้นคู่ควรแล้วกับทุกคนที่จะซื้อไว้คนละคู่หรือ2คู่หรือ3คู่4คู่
ครับผม
มีเงินมากซื้อมาก ไม่ยากไร้หรอกครับ
ครับผม
เพราะของมันคืนธรรมชาติอ่ะ
ใช่
ก็ทำให้ธรรมชาติเขาตอบแทนและขอบคุณเราอัลลอฮ์ก็จะให้ประทานพรที่ดีที่สุด
ครับผม
นะครับองค์พระเทพก็ตั้งใจมากที่สุด
ครับ
ในหลวงของเราตั้งใจเหลือเกินครับ
แล้วก็เนี่ยนะมีสืบทอดทายาทโดย
<laughs> ครับ
องค์พระเทพเนี่ยนะครับ
เริ่มต้นจากสมเด็จพ่อของเรา
ใช่แล้วใช่แล้วครับเอาละครับถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีขึ้นให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอจะมีสามารถที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เขาทำไว้ของมูลนิธิโครงการได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะหารายละเอียดอะไรค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาละครับเริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็ทุกครั้งแหละครับทุกสัปดาห์เราจะต้องพูดถึงในเรื่องของ
อือฮึ
เมื่อเราร้องเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวแล้วเราก็จะต้องมาพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของ
ถูกต้อง
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ยังคงดำเนินหน้าต่อไปนะครับและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณอาลีไม่ได้มาผมก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่า
ครับผม ครับ
เราก็ไปเจอกับคุณจอบบรรจบก็อาจจะมีโครงการอะไรดีก็เท่ากับว่าเราได้มีแนวร่วมเพิ่มขึ้น
คือจริงๆเราเข้าไปในพื้นที่ของคุณเจ้าบรรจบเนี่ยเราก็รู้สึกสบายใจครับที่เขาอยู่ติดเขาและเขาเนี่ยมันเป็นเทือกไปมันมีวิวนะฮะวิวตรงด้านเวลามองไปอยู่ซ้ายมือเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนยอดเขาสวย แล้วก็ อยู่กลางเมฆอะฮะ
ครับผม
ดูก็สวยงามและพื้นที่โดยรอบของเขาเป็นธรรมชาติสบายๆจริงๆใจพวกเราอยากจะจัดเป็นทัวร์ด้วยซ้ำ แล้วไปลงที่นั่นไปดูวิถีชีวิตไปดูคอนเสิร์ตไปชมคอนเสิร์ตพักกันแบบชาวบ้าน ในวันรุ่งขึ้นจะไปเที่ยวไหนก็ได้เขาอยู่ที่ขนอมนครศรีธรรมราช
ใช่แล้วครับแล้วมีโอกาสแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนที่ช่วงที่เป็นฤดูเหมาะสม
เป็น เขาบอกว่าที่นั่นนั้นมีที่ท่องเที่ยวและธรรมชาติเป็นที่สุดยอดเยี่ยมอันดับ10ของโลกเหมือนกัน
ครับผม
ก็ค่อยๆคิดกันไปนะครับญาติพี่น้องอยากจะให้เราทำเป็นทัวร์ขึ้นรถทัวร์ไปที่นั่นไปพักผ่อนกัน
ครับ
ไปดู คอนเสิร์ตของแฮมเมอร์กับเรเก้
อืม
หลายคนนะครับบอกไม่รู้จักเรเก้เป็นยังไงสาระของเนื้อเพลงเขา
อืมต้องไปฟังที่เนื้อหา
เรามองตรงนั้นนะฮะแล้วคุณจ๊อบบรรจบเนี่ย จ๊อบทูดูใช่ไหมครับคุณจ๊อบทูดูนั้นเป็นบุคคลที่อัธยาศัยไม่ได้แตกต่างจากแฮมเมอร์เลย นะครับแล้วก็คลุกคลีอยู่กับพี่น้องมุสลิมได้มาก
ครับผม
และตัวเขาเองใช้ชีวิตทั้งประเทศไทยแล้วก็อยู่เมืองนอกด้วย แต่ปัจจุบันนั้นเขาอยู่แบบสมถะ เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีเราเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าร่วมความคิดกันแล้วต่อไปก็คืออะไรที่คิดแล้วต้องทำไงครับ
แล้วเราก็จะหาแนวร่วมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะแฮมเมอร์เดินทางไปที่ไหนเลยเราก็จะหาแนวร่วมของเราในเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยคนที่มีจิตใจเนี่ย
ใช่ฮะ แล้วเขาบอกไอ้เมื่อไปไหนมันไปไข่ทิ้งไม่ได้ไปไข่อะไรนะฮะแต่ไปไข่ความคิดนี้ไงครับ
ครับผม
แล้วมันก็เกิดการแตกไข่ออกมาก็กลายเป็นความจริงเป็นรูปร่างเป็นทรงเป็นตัวตน
ครับผม
นั่นแหละครับสิ่งที่แฮมเมอร์ทำแต่ถ้าจะไปขายที่ไหนรับผิดชอบครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม เอาละครับแล้วก็มาเป็นพอเราพูดถึงเรื่องการอนุรักษ์แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าอย่างที่เราบอกไว้นะครับว่ามันจะยากมากเลยถ้าเกิดว่าการสนับสนุนจากภาครัฐมันไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ของศิลปินที่จะต้องมาปลูกทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับปลูกการอนุรักษ์ไว้ในใจของพี่น้องทุกๆคนที่เป็นคนไทย
ครับ ใช่ครับ โอ้ ปลูกในใจเห็นไหมครับอย่าคิดว่าปลูกในใจนี่เป็นของเลื่อนลอยนะฮะเมื่อใจคุณปลูกไว้แล้ว
ใช่ แล้วถึงคุณถึงจะไปปลูกต่อได้ไง
คุณก็เลยเต็มใจแล้วก็มีใจที่จะไปสร้างสรรค์ต่อ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าปลูกไม้สักไว้ในใจคน
ใช่
ตนก็ทำเป็นไม้สักเป็นต้น
ครับผม
ตอนนี้เป็นแต่คนใช่ไหมต่อไปมันเป็นต้นครับเพราะใจคุณจะทำไงฮะ
ใช่
มเหศักดิ์ศักดิ์สยามินครับ
ครับผมเอาละครับแล้วก็ฝากงานไว้ด้วยสำหรับช่วงนี้ก็จะมีข่าว ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องดูตามข่าวนะครับจริงๆแล้วก็มีนังหงาก็จะจัดคอนเสิร์ต
ครับ อ่าฮะ
40 ปีที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับก็ไปดูรายละเอียดได้เดี๋ยวนี้ทางเว็บไซต์มันดูกันได้ง่ายนะครับ
ครับ เอานี่แสดงว่าอาจารย์หงานี่แกเฉพาะตัวแกนี่แกอยู่ในวงการมา
ก็คือ นานพอสมควรครับ
ก็เราเห็นตั้งแต่เราเด็กๆนะ
40 กับเขาก็บอกว่า 40 ปีบนถนนมิตรภาพ <laughs> ก็หมายถึง
เขาชีวิตไปแล้วนะเขาอายุเยอะไปแล้วแต่ทำไมความสามารถความคิดของเขายังคงไว้ซึ่งความดีความจริง
ใช่
บทเพลงของพี่หงาเป็นบทกวียอดเยี่ยม